สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลก็เฮ็ดกับข้าวครับ เฮ็ดกับข้าวกินเช้ากินเที่ยง ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าละ ผัดกะเพราเครื่องในไก่เหมือนเดิม ทำบ่อยมาก ตำกระเทียมซะก่อน กระเทียมคือหัวใหญ่แต่เมาบ่เดี๋ยว คนก็อาการบ่ดีล่ะ อันวิ่งมาแล้ว คือหาแนวกินโลด ปกติกะก๋วยจั๊บ วันนี้พิเศษหน่อยคือเมา ว่าสิเฮ็ดกินกับข้าว มันก็สิเป็นกับแกล้มแล้วบาดนี้ กระทะฮ้อนแฮงนี่ นี่เลย ใส่นี่เลย กะเพราเครื่องในไก่ สูตรเด็ดของตั๋งชาแนล เครื่องปรุงก็มีหยัง นะครับ มันอันนี้จักหน่อยก่อน เอาแบบเผ็ดนิดนึงก็พอ เผ็ดนิดเดียว พริกแห้งกำหนึ่ง ผัดแค่นี้ก็หอมกระเทียมแฮง ผงชูรสก่อนหมู่เลย ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ รสดี เค็ม เหี่ยโจกโลด น้ำตาลหนึ่งซอง น้ำตาลเครื่องปรุงมาม่า เครื่องปรุงมาม่า เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว เขาแถมมา บ่เคยกินจักเทื่อ แล้วก็ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว คนให้เข้ากัน โอ้ย ทีเด็ดแฮงเลย แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งนิดนึง บ่เผ็ดแฮงมื้อนี้ บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ เดี๋ยวจะแสบท้อง เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดนิดเดียว น้ำล้างครก เดี๋ยวรอเดือดเฮาจั่งมา อันนี้ที่ปรุง เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยวให้น้ำบกก่อนจักหน่อย อันนี้เอาแบบมีน้ำนิดนึง แต่ว่าตอนนี้น้ำยังเยอะก่อน ใส่น้ำมื้อหยังได้ให้กึ๋นมันเปื่อย ไอ้ไตมันเปื่อยก่อนจักหน่อย กระทะไฟฟ้าเฮามันบ่คือไอ้ไฟแก๊สจวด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  ซอยตอนบางๆ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว น้ำอุจุ ซิมซะก่อน ลงตัวพอดี พอ เข้มโลด ผัดกะเพรา หิวข้าวแฮงเลย ข้าวเช้าบ่ทันกิน โอ้ย เสร็จเรียบร้อย ถอดปลั๊กได้ พอแล้วครับ กะเพราเครื่องในไก่ ชิ้นใหญ่ๆ ตักเสิร์ฟได้ครับ เดี๋ยวตักใส่จานครับ กินข้าวนำกันครับบาดนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟ กะเพราเครื่องในไก่ สูตรตั๋งชาแนล เมามาถึงได้กิน โอ้ ไก่เป็นหยังนอ คือฮ้องแท้ ไปตื่นหยังกัน มาครับ มากินข้าวนำกันครับบาดนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีเด้ ข้าวเฮามื้อนี้เฮาก็ได้ข้าวเหนียวดอก จนเที่ยงแล้วจั่งสิกินข้าว มาครับ กินข้าวนำกัน เข้าท่า